Apple Watch ทำอะไรได้บ้างสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยใช้ Apple Watch หรือว่ายังไม่รู้เลยว่า Apple Watch ของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะ Apple Watch นะคะก็จะเป็นนาฬิกาของ Apple นี่แหละค่ะที่จัดทำขึ้นมานะคะ ก็นอกจากที่จะดูเวลาแล้วนะคะ เป็นนาฬิกาทั่วไปเนี่ยก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ตัวหน้าปัดนาฬิกาได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายๆ รูปแบบเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเรานะคะต้องการใช้เกี่ยวกับสถานการณ์ไหนอย่างเช่น ไปเล่นไป outing ไปงานสำคัญไปประชุมต่างๆนะคะ เท่ากับว่ามี Apple Watch 1 เรือนเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนหน้าปัดได้เป็น 10 10นะคะ หรือว่าเปลี่ยนสายมีลูกเล่น 1 เรือนก็เท่ากับเหมือนมีนาฬิกาเป็น 10 10 เรือนเลยละค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากจะเป็นนาฬิกาแล้วนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้าปัดได้แล้วเนี่ย ก็ยังมีแอปพลิเคชันหลากหลายที่สามารถใช้บน Apple Watch ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของตัวแอปการออกกำลังกายนะคะ ที่สามารถใช้กับคนที่ชอบออกกำลังกายหรือว่าเล่นฟิตเนสนะคะ ก็สามารถดูแล้วก็เพื่อให้ถึงเป้าหมายในการออกกำลังกายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงวงแหวนกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็สามารถดูในเรื่องของการเผาผลาญแคลอรี่ การออกกำลังกาย การยืนสำหรับคนที่ไม่ได้ค่อยออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าต้องการสุขภาพที่ดีก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันค่ะ อีกทั้งนะคะ Apple Watch เองก็ยังมีในเรื่องของการเตือนการทานยานะคะสำหรับคนที่ป่วยอยู่หรือต้องการทานยาต่อเนื่อง ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนั้นเพื่อดูในเรื่องของการทานยาได้ค่ะ รวมถึงจะมีในเรื่องของสุขภาพการนอนหลับนะคะ ลองดูว่าเราเนี่ยนอนหลับสนิทไหมในแต่ละคืนนะคะ มีการตื่นหรือว่ามีการละเมอหรือเปล่านะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของเวลานะคะ เตือนการนอนเพื่อให้เรานอนได้อย่างถูกต้องแล้วก็สุขภาพดีค่ะ Apple Watch เองก็ยังไม่พลาดในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวแอปพลิเคชัน LINE นะคะ ที่เราสามารถตอบหรือว่ารับข้อความต่างๆได้ด้วยนะคะ อีกทั้งนะคะ ถ้าหากว่าใครเป็นแนวสายการเดินทางนะคะ อันนี้ก็จะมี Google Map รองรับค่ะ กรณีถ้าหากว่า Google Map สั่งให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะมีการสั่นนะคะ ตรงข้อมือเราก็จะรู้ทันทีว่าเราต้องเลี้ยวค่ะ สำหรับใครที่เป็นสายที่ชอบถ่ายรูปนะคะ หรือว่าเซลฟี่เองเนี่ย Apple Watch ก็เป็นตัวช่วยที่ดีค่ะ ที่ให้คุณสามารถถ่ายรูปได้ แม้ว่าคุณจะไปเที่ยวเพียงแค่คนเดียวนะคะ เพียงแค่ตั้ง iPhone ไว้ แล้วก็นำ Apple Watch มาเป็นรีโมทในการกดชัตเตอร์ ก็จะได้ภาพสวยๆกลับไปเลยล่ะค่ะ รวมถึงใครที่ไม่ต้องการพลาดการติดต่อนะคะ Apple Watch เองเนี่ยก็ยังสามารถรับสายนะคะ แล้วก็โทรออกได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็เพียงกดเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็กดโทรออกค่ะ ตรงนี้เราสามารถพูดคุยนะคะ ผ่านตัว Apple Watch เองได้เลย เพราะเขามีทั้งลำโพงแล้วก็มีไมค์นะคะในตัว แต่ถ้าหากใครไม่สะดวกก็สามารถใช้หูฟังบลูทูธได้ค่ะ ส่วนคนที่เป็นสายที่ชอบเรียนรู้นะคะ ก็ยังมีแอป Podcast นะคะ ที่สามารถฟังข้อมูลต่างๆผ่าน Apple Watch ได้นะคะ รวมถึงตัว Apple Music ฟังเพลงสบายๆระหว่างรอใครบางคนอยู่ก็ได้ค่ะ จริงๆแล้ว Apple Watch เองเนี่ยก็รองรับหลายแอปพลิเคชันมากๆเลยนะคะ เพื่อ support กับไลฟ์สไตล์ของหลายๆคนค่ะ อย่างไรแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าแนนจะมาพูดเจาะถึงแต่ละแอปพลิเคชันค่ะ ว่าเขามีการทำงานยังไง แล้วก็ดีกับแต่ละคนยังไงนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็มาดูสนุปปี้นะคะ แล้วก็ลาไปพร้อมกับสนุปปี้กันเลยค่ะ